เราเป็นผู้แสวงหาบุญกุศล จงพากัน หาวิธีที่จะให้เกิดบุญเกิดกุศล อุบายไหนที่จะให้เป็นไปเพื่อบุญกุศล ให้หาอุบายนั่นแหละ ท่านบอกว่า เราต้องพากันคิดถึงความดีของตน อย่าให้จิตส่งไป นอกจากความดี เรียกว่าบำรุง กำลังใจของตน <coughs> โดยการคิดนึกถึงเรื่องบุญอยู่เสมอเสมอ นั่นอย่างหนึ่ง ยกยอชมเชยสรรเสริญ จิต ที่มันคิดนึกความดีนั้น ยกยอชมเชยให้เกิดเพลิดเพลินยินดีตลอดเวลา นั่นอย่างหนึ่ง ข่มขีจิตนั้นถ้าหามันคิดทางชั่ว คิดออกนอกลู่นอกทาง ข่มขีเหยียดหยามดูถูกทำละอายใจ มันจะกลับคืนมานั่นอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งให้ละทิ้งเสีย ถ้าคิดทางชั่วแล้วก็ละทิ้งเสีย ทั้งบาปอกุศลไม่เอาละ ทำได้อย่างนี้ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เจริญ เป็นผู้งอกงาม ในคุณงามความดี คือบุญกุศล ไหนๆแล้วก็ต้องการบุญแล้ว บาปก็ไม่ต้องการ ต้องหาวิธีอย่างนี้ จิตที่มันคิดความดีความงาม อย่างว่า จิตมันเฉยๆมันไม่คิดไม่นึก ไม่รู้สึกอะไรเลยเฉยๆอยู่ ที่จริงมันมีนะแต่มันไม่รู้สึกมันไม่คิดไม่นึก มันเป็นความโง่ใช่ไหม มันไม่ใช่ความฉลาดไม่เกิดปัญญา เราจึงค่อย บำรุงให้มันเกิดอุบายปัญญาขึ้น โดยอุบายต่างๆ ในเวลานี้มันเป็นอะไรอยู่ทำไมอยู่เฉยๆเวลามันนิ่ง มันเป็นเพราะเหตุที่เราไม่ได้คิด ถ้าเราคิดเรานึก รู้สึกว่า เราเฉยมาจากไหน เป็นอะไรแล้วจึงค่อยเฉย ก็จะเห็นความดีของเราขึ้นมา แต่ก่อนเราไม่เฉย เวลานี้เราเฉยอยู่เราไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง อันนั้นก็ดีขั้นหนึ่งแล้ว ดีกว่าแต่ก่อน ที่เราคิดเราหนึ่งเราคิดเรานึกเราปรุงเราแต่งเราโกรธโทสะมานะทิฏฐิมากมาย แต่นี้มันเฉยอยู่ เห็นความดีของตน จิตมันก็ ตื่นขึ้นมาเลยค่ะนี่ รู้สึกว่า กระปี้กระเป๋าขึ้นมา พยายาม ทำคุณงามความดีเห็นความดีของตนแล้วก็ ชอบใจยินดี อันนี้ปลอบใจของเรา ให้เกิดความปีติให้เกิดความปลื้มใจ เรียกว่าจิตควรชมเชยก็ชมเชยเสีย ยกยอเสีย ให้เกิดเพลิดเพลินเจริญใจขึ้นมา คราวนี้ถ้าหากมันคิดชั่ว คิดในทางที่ไม่ดีไม่ถูก มันคิดเร็วทราม เราเป็นคนแท้ๆทำไมจะคิดเร็วทราม ขนาบขนาบมันลง ด่ามันลง อันนั้นไม่ใช่คนนะใช่ไหมอันนั้นเป็นสัตว์อันนั้นเป็น ของไม่ดี มันตายไปตกนรก เราเป็นคนแสวงหาวนรก เราเป็นคนทำไมแสวงหาสัตว์สัตว์ทั่วไป มันต้องเป็นอย่างนี้แหละเราไม่ใช่คน ส่วนครหะนินทา จิตที่มันคิดชั่ว คิดเลวทราม มันคิดหยาบ ให้ครหะนินทา อย่าให้มันคิดไปได้ จนกระทั่งมันละอาย เกิดความละอายแล้วมันจะกลับคืนมา มาอยู่คงที่ มันเรียกว่าจิตควรครหะ ควรข่มขี จิตควรละ ควรข่มในจิตควรละอันนี้ มันเกิดกิเลสโทสะมานะ อะไรเกิดขึ้นมาลำรี่ลำไหลลำคาญไม่รู้แล้วรู้รอดเป็นสักที โทสะมานะทิฏฐิแต่ไหนแต่ไรมันเกิดอยู่งั้นน่ะ กิเลสทั้งหลาย มันเกิดไม่รู้แล้วรู้รอดเป็นสักที เพราะเหตุที่เราไม่ละไม่ทิ้ง เห็นเวลาใดก่อน กิเลสของเก่าน่ะโทสะมานะทิฏฐิของเก่านะ ปีไหนเดือนไหนก็ของเก่านะ เมื่อไรเมื่อไรเกิดขึ้นมาก็ของเก่านะ มันเกิดที่ใจของเรา มันเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายกลับ มารวมไว้ที่ใจนี่แหละ มันตาเห็นนะไม่ชอบ หูได้ยินก็ไม่ชอบ จมูกถูกกลิ่นก็ไม่ชอบลิ้นถูกรสก็ไม่ชอบ กายถูกสัมผัสก็ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบมันเกิดโทสะ เกิดความน้อยใจ เห็นว่าตัวนี้ต่ำต้อยน้อยน้อยหน้าน้อยตาเขา ไม่เหมือนเขา ถ้าเกิดโทสะ เราโกรธตัวของเราเอง เราเกิดมานะทิฏฐิขึ้นตัวของเราเอง มานะให้ ใจแข็งกล้าขึ้น ให้มันถูกมานะให้ถูก ทำไมคนดีเขายังค่อยละนี้เหล่านี้ได้ ทำไมแล้วก็เป็นคนไม่ใช่หรือเราละไม่ได้หรือ ทำมานะมันกล้าแข็งขึ้น เราจะทำอย่างคนโน้นอ่ะคนที่มันดีแล้วโน่นอ่ะ เขาก็เป็นคนเหมือนกันกับเราทำไมเราจะทำอย่างเขาไม่ได้ ทิ้งเลย ทอดทิ้งเลย <coughs> ไม่ต้องพิจารณามากมายไม่ต้องพิจารณาเหตุผลของมันทิ้งก่อน เมื่อทิ้งแล้วยังค่อยพิจารณาตามหลัง มันยังค่อยชัด ในเวลานี้ มันไม่ชัด มันปกคลุมอยู่กิเลสปกคลุม มันไม่ชัดในใจ พิจารณาทีหลังชัดเลยทีเดียว มันเป็นเพราะเหตุนั้นนะมันเกิดมาจากเรื่องนั้น อันนั้นเรียกว่าจิตควรละ ควรทิ้ง ควรถอน ควรปล่อยวาง เอามาไว้มันก็เป็นเครื่องยุ่งเหยิง เดือดร้อนภายในใจของตน ต้องพูดถึงเรื่องใจแต่ก่อน มันเกิดที่ใจนี่แหละ จิตใจที่ควรจิตมันเกิดที่จิตนี่แหละ จิตที่ควรข่มขี ก็ข่มขีอย่างอธิบายมาแล้ว จิตควรสรรเสริญก็สรรเสริญยกยอชมเชย และเกิดปีติยินดี จิตที่ควรละก็ละ ควรถอนก็ถอน ในการอย่างนี้ เรียกว่า หาอุบายทำบุญ ด้วย บุญที่เกิดกุศลจิต ไม่ใช่ทำบุญภายนอก ทำบุญทนทานนั้นเอาไว้อย่างหนึ่ง เราหัดภาวนาต้องทำบุญด้วยกุศลจิต จิตไม่ตนีเหนียวแน่น จิตไม่โกรธเกิดโทสะมานะ จิตไม่เกิดไม่ประกอบด้วยกิเลส อันนั้นแหละจิตผ่องใส อันนั้นเป็นบุญ เป็นบุญเกิดจากใจ เกิดจากจิตภายใน เราทำอย่างนี้อยู่เสมอเสมอ เป็นบุญอยู่ทุกอิริยาบถ คราวนี้เราก็เห็นแต่บุญของเรา มีในตัวของเรา มันก็ชมเชยตัวของเราในตัว เราละความชั่วได้ เราไม่เอาความชั่วไว้ในใจ มันก็ ชมเชยยินดีในตัวของเรา จะไปหาบุญที่ไหนอีกบุญไม่นอกเหนือจาก ใจหรอกมันไม่นอกเหนือจากจิตนี่หรอก เราสะสมอันนี้แหละ บุญของเราสะสมกันในที่นี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านนิพพานแล้วท่านทิ้งหมดคุณก็ทิ้งบาปเขาทิ้ง สาวกทั้งหลายท่านทิ้งหมด เราเกิดมากัน มาเอานี้เนี่ยเอาที่เขาท่านทิ้งมานี่แหละ เอาของเก่าของท่าน เอาความดีของท่านเอาของเก่าของท่านนะท่านทำอย่างนี้เหมือนกัน มันก็เกิดขึ้นที่นี่แหละที่ใจของท่านนะ เราทำอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นที่ตัวของเราเนี่ย ไม่เกิดที่ไหนหรอก ยังหาบุญภายใน หาบุญเกิด ที่จิต <coughs> บุญอันนี้ไม่หมดมีสิ้น เพราะเหตุที่ไม่หมดไม่สิ้นนั่นแหละคนเกิดมาในโลกนี้ จึงค่อยพากันมาสร้างบุญกุศล สร้างเท่าไรก็ไม่หมดสักที คนมาเกิดมามากเท่าไรก็ยิ่งมีมากเท่านั้น เพราะมันเกิดจากจิตมันเกิดจากใจ มากเมื่อใจมากดวงเท่าใด แต่สร้างบุญที่ถูกต้องมันก็ต้องมากขึ้นเท่านั้น ไม่หมดมีสิ้นไปสักที ผู้สร้างได้แล้วก็พอแล้วก็ ทิ้งเสีย มันก็เลย ทอดทุระทิ้งเสีย หรือถึงนี้มรรคผลนิพพาน บุญกุศลถึงที่แล้วมันหมดเรื่อง ไม่มีอะไรหรอกไม่เอาไปด้วย บาปก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอา คันเอามันยังได้บาป มันยังเป็นภพเป็นชาติ เอาบุญเอาบาปมันยังได้เป็นภพเป็นชาติอยู่ แต่ว่าโลกุตระเหนือโลก ไม่มีบุญไม่บาปแล้ว จึงได้เรียกว่าเหนือโลก เรายังสอแสวงหาบุญหากุศลอยู่ จึงว่าให้พากัน สร้างบุญให้มันได้ ดังในอธิบายมานี่แหละ จิตที่ควรชมเชยสรรเสริญ ยกยอชมเชยสรรเสริญก็ชมมัน จิตที่ควรข่มขี่ ครหะนินทา ก็ข่มขี่ครหะนินทามันจนอาย มันหายหน้านี้หมดทน จิตที่ควรละควรทิ้ง ก็ละทิ้งถอนมันหมดของที่ไม่ดี ทำอย่างนี้ มันจึงจะพอมันยังจะอิ่มเป็น บุญกุศลที่ว่ามันท่านละบาปและบุญนะทำอย่างนี้ยังก็อิ่มพอเป็น เอาละเทศเท่านี้นะ เอาละมั้งไม่ต้องอธิบายอีกละ หมดเรื่องแล้วหมดเรื่องอธิบายแล้ว อธิบายเรื่อง ยกยอชมเชยจิต ก็อธิบายมาแล้ว จิตที่ดีที่ชอบ เรื่องทำความดีของตนมีแต่ศีลได้ศีลข้อตั้งแต่ศีลนี่มาเป็นต้น อย่างน้อยที่สุดมีศีลข้อหนึ่งก็นับว่าเป็นการดี แต่เจตนาตั้งใจจริงๆนะ ให้เลื่อมใสพอใจกับศีลของตนจริงๆเห็นว่าศีลนั้นเป็นของดีประเสริฐยิ่ง สีเลนะสุคติยันติศีลเป็นเครื่อง นำไปสู่สุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นเหตุให้ ได้โภคสมบัติพระสถาน สีเลนะนิพุติยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน ศีลข้อหนึ่งก็เอา ไอ้ข้อหนึ่ง ก็ดีที่สุดแต่ให้มันเห็นด้วยตนเอง ให้มันเชื่อมั่นจริงๆจังๆ เราเรียกว่าชมเชยยกยอ สรรเสริญจิตของตน ที่ตนพ้นแล้วจากบาปข้อหนึ่งคือศีล นั่นเรียกว่าชมเชยตนน่ะ ข่มขีตนก็ตรงกันข้าม ข้อไหนที่ศีลยังไม่ทัน ไม่งดเว้นเรา ไม่งดเว้นจากความชั่ว เช่นลักฉ้อโกงขโมยอะไรต่างๆเขา มันยังคิดประทุษร้ายคนอื่นอยู่ คิดทำชั่วอยู่ แม้แต่คิดเท่านั้นน่ะ ไม่ต้องอื่นไกล อันนั้นข่มขี่มัน อันนี้มันของเลวทราม ศีลไม่รักษา เป็นเหตุให้ตกนรกอเวจีเป็นเหตุให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ก็กลายเป็นสัตว์ไปได้เป็นเปรตเป็นอสุรกายไปได้ นั่นก็ข่มขี่มัน คฤหะนินทามัน ยกโทษดูถูกมันทุกอย่าง จนมัน ละอาย เกิดความกลัวขึ้นมา เห็นชัดแต่มันก็กลัวเลยสิ เมื่อกลัวแล้วก็ต้องละ นี่ว่าจิตที่ควรละก็ละเสีย อันสิ่งที่เราเห็นชัด ด้วยตนเองนั้นมันละในตัวเรา อธิบายมาสามอย่างเท่านี้แหละ ก็เป็นว่าพอแล้ว เรา ทำสมาธิภาวนาก็ ละสามอย่างนี้แหละก็ทำตามสามอย่างนี้แหละ คือว่าข่มขีไอ้ยกยอชมเชยสรรเสริญ แล้วก็ข่มขี ละถอน เท่านั้นก็พอ